ตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ตี เบ็ดเสร็จแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวก็จะดูนะครับวันนี้จะได้ตัวบ้างหรือเปล่าแต่อ๋อเมื่อกี้นี้อ่า มี ปลารับแขกขึ้นมาหนึ่งแต้มนะฮะตียังไม่ทันเสร็จก็ติดมาแล้วนะครับก็แต่ ตอนนี้มีฝนได้ ลงมา อ่าก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรตอนนี้ ออกหมายไหนก็โดนฝนทุกหมายเลยนะครับ ก็ฝากติดตามรับชมกันจนจบด้วยนะครับผม
อันนี้คือหมายเวิร์กออกนะ
หืม อะไรนะ
หมายเวิร์กออก นะ
คืออะไร
อ้าวหมายเวิร์กออกเนี่ยนี่มันหมาย
อันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่ ลานล้านดาวนะครับเขื่อนแก่งกระจานนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ ก็เราได้ทำการย้ายหมายกันนิดนึงนะครับพอดีที่เราไปตีเมื่อตอนเช้านะฮะ พอดีมันเป็นเขตน้ำตื้นฮะ ก็ปลาก็ไม่ค่อยเข้าครับพอดีไต่เขาก็เลยพามาตรงตรงนี้ครับเปลี่ยนที่ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับผมว่าจะได้ตัวตัวเพิ่มหรือเปล่านะฮะเมื่อกี้ก็ตอนตอนตีก็ได้ ปลากระมังเพิ่มมาหนึ่งแต้มนะครับผมก็เดี๋ยวฝากรับชมกันจนจบด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกด ไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับพวกเราด้วยนะครับผม เดี๋ยวรับชมกันต่อครับผม อันนี้นายยุ้ยนะครับผม วันนี้มากันสองคนนะฮะ สองช่อง
อะไรครับ
ครับผมทวนกันนะฮะตัวต่อตัวครับวันนี้
เอาดิ
แล้วก็
เดี๋ยวใครใครจะอยู่แล้วใครจะไป
อันนี้นะครับเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับผม ก็บรรยากาศดีอยู่ฮะหลังฝนตกก็จะมีเมฆหมอกบ้างบางส่วนฮะ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศโดยรอบนะฮะ ก็จะมีน้าๆมาตกปลากัน หลายกลุ่มหลายท่านนะครับผม ยาวไปตลอดแนวเลยนะฮะ ก็ค่าหมายที่นี่ก็คนละร้อยเดียวนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ลองเปิดเปิดดูใน เฟซบุ๊กก็ได้นะฮะแล้วก็ โทรมาได้เลยครับผมโทรมาจองได้ เดี๋ยวฝากรับชมกันต่อนะครับ ก็จะสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับผมก็ตั้งแต่ขึ้นมาเมื่อเช้าสองแต้มนะฮะ นี่นี่ก็ยังไม่โดนตัวเลยครับผม เงียบมากครับเงียบเงียบจริงๆไม่รู้เป็นด้วยเพราะว่าเมื่อเช้ามีฝนตกลงมาด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ดูจากหมายใกล้เคียงก็ยังไม่มีตัวขึ้นมานะฮะ ยิ่ง คนที่มาด้วยฮะนายุยนายุยช่องต้นแอนยู fishing ฮะ ยังไม่ได้สักตัวเลย เหมือนมาเที่ยวมากกว่าครับไม่ไม่ได้มาตกปลาครับเป็นนายุยสายบุญของแท้แน่นอนครับผม เดี๋ยวฝากรับชมกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสองแล้วนะครับผมโดยประมาณนะฮะ ก็เงียบมากเลยนะครับวันนี้ เงียบแบบเงียบจริงๆเลยฮะ ก็มีนะยุ้ยนะครับเพิ่มขึ้นมาได้แค่หนึ่งแต้มนะครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ พอดีฝนเริ่มมาอีกแล้วฮะเริ่มก่อตัวแล้ว มีเสียงคนลากปี๊บอยู่บ้างฮะนิดหน่อย ส่วนทริปนี้ก็เป็นเก็บบรรยากาศไปแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีตัวไม่ค่อยโดนนะไม่ตอดนะเปลี่ยนเหยื่อไปหลายชุดแล้วครับผม หมายข้างๆก็ไม่โดนตัวเหมือนกันนะฮะมีถัดไปสัก หน่อยนึงฮะมีปลานางฟ้าขึ้นมา สักโลสามน่าจะได้ครับตัวเดียวฮะ วันนี้ ครับผมเดี๋ยวติดตามรับชมกันต่อนะครับ นี่ก็บ่ายสามแล้วนะครับผมก็ อาจจะอยู่ไม่เย็นมากครับเพราะว่าพอดีมี เจ้าถิ่นมาลอยมาเขียวเลยนะ ก็
เจ้าถิ่นเหรอ
ก็น่าจะประมาณอีกสักชั่วโมงนะไม่น่าจะเกินนะฮะน่าจะลงแล้วล่ะฮะ
เขาเรียกว่าเจ้าถิ่นเหรอ
ครับผม ก็
เจ้าถิ่นนี่คืออะไรครับ
อันนี้นะยุ้ยนะฮะ
ฮะ
หลังจากหลับไปประมาณสองชั่วโมงเพิ่งจะตื่นมา ตื่นมาก็กวนประสาทนะฮะ
เจ้าถิ่นนี่คืออะไร เจ้าถิ่นนี่คืออะไร
ฝนครับฝนฝนมาฮะ
อ่าแล้วก็หมา
ก็ ตั้งแต่บ่ายสองก็มีปลาตะเพียนขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มฮะได้ไซส์อยู่เหมือนกันครึ่งโลกว่า
ใช่
ครับผมก็เดี๋ยวรับชมกันต่อแล้วกันนะครับแต่น่าจะไม่นานนะครับเพราะดูแล้ว มาเต็มเลยเจ้าถิ่น
ไล่ไปเรื่อย
เราคงสู้ไม่ได้แน่ครับผมงานนี้ ก็เดี๋ยวฝากรับชมกันต่อนะครับ
ไม่คนบางคนกินแล้ว ปลา
ตอนนี้นะครับฝนก็ตกลงมาแล้วนะฮะเราก็เก็บของเสร็จพอดีเลย ก็เดี๋ยวก็ กำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผม ก็ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ